สวัสดีครับ เราบริษัท Perfect Motion วันนี้เราจะมานำเสนออินเวอร์เตอร์ Powtran ซึ่งเราได้นำเข้ามาจากต่างประเทศโดยตรงนะครับผม ซึ่งมีรุ่นหลักๆ สอง รุ่นดังนี้นะครับผม รุ่นแรกก็คือ พี ไอ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม หรือว่ารุ่น Smart ส่วนรุ่นที่สองคือรุ่น พี ไอ ห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่ารุ่น High Performance นะครับผม ซึ่งรุ่น Smart ที่เรานำเข้ามาจะมี สาม ขนาดด้วยกันนะครับผม มี สองจุดสอง กิโลวัตต์ สี่ กิโลวัตต์ แล้วก็ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับผม ซึ่งรุ่นที่เราโชว์อยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น พี ไอ หนึ่งห้าศูนย์ สี่ กิโลวัตต์นะครับผม ซึ่งถ้าที่เขาเรียกว่ารุ่น Smart ก็เพราะส่วนหนึ่งก็คือรุ่นนี้จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับฝ่ามือ รุ่นนี้จะเทียบเท่ากับฝ่ามือพอดีเลยนะฮะ จึงเรียกว่ารุ่น Smart แต่ประสิทธิภาพการใช้งานสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนรุ่นทั่วไปเลยนะครับ เขาทำออกแบบมาพิเศษให้มีขนาดเล็กลงเพื่อง่ายต่อการติดตั้งใช้งานนะครับผม